เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี เยอะเลยค่ะ สองเลยค่ะ เฮ้สวัสดี นี่กำลังจะพา เอฟ ซี นะคะ ไปเที่ยวสวนทุเรียนเจ้เล้งนะคะ ก็กำลังโกลาหลวุ่นวายกำลังรอกันไปรอกันมาอยู่ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ที่หนองลีเราจะไปเอาขนมถั่วแปบที่นั่นค่ะ รถนี้มีกี่คันมีเต็มไหมฮะ ขอฝากไว้สามกล่องนะคะ แบ่งกันกินค่ะ มาเอารถมาเองเหรอคะ เอาเอาขนมถั่วแปบไหมคะ เอาเลยค่ะ ไปเอามาอีกไปวุฒิปะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี เยอะเลยค่ะ นะคะ เอฟ ซี เต็มเลยค่ะ นี่แวะเข้าห้องน้ำกันก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวจะไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว มาจำนวนเยอะต้องเด็ดขาดค่ะ ออกก็คือออกแล้วก็จอดรอ โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกรอบนึงค่ะ ถึงสวนแล้วนะคะ เอฟ ซี เอาขนมมาให้เยอะมาก เต็มรถไปหมด ไม่มีที่นั่ง เจ้เล้งก็ซื้อเก่ง <laughs> เอฟ ซี ก็มาให้อีก ของดีแต่ละที่นะคะ ทั้งหมดมีคาราวานมา สิบสี่ คันนะคะ กินเลยค่ะ ใครอยากกินกินได้เลยนะคะ เงาะสายพันธุ์ใหม่นะคะ ที่ทางเราทางสวนเราเริ่มผสมขึ้นมา อันนี้อร่อยค่ะ ชิมได้เลยค่ะ ลองกินเลยค่ะ กินแล้วลองวิเคราะห์เอา มีถุงมาใส่ มีใส่เปลือก ก็เนี่ยค่ะมาจากหลากหลายนะคะเจ้เล้งก็ให้กินทุเรียนเอา อันไหนอยากกินกินเลยทิ้งกรุณาทิ้งขยะในเข่งนะคะ ขยะอย่าวางซีซัวนะคะ ขอกรุณาเก็บทิ้งลงเข่งให้เรียบร้อยนะคะ ที่นี่ไม่มีคนงานช่วยเก็บค่ะ ขอความเป็นระเบียบด้วยค่ะ อืม มาแต่ตัวกับหัวใจค่ะ สนุกสนานกันใหญ่ค่ะลูกน้องเจ้เล้งใครกินหยิบเลยกินเลยไม่ต้องช้า เป็นนาทีทองของพวกมึงละ เดี๋ยวจะพาไปดูเด็ดทุเรียนตัดทุเรียนนะคะ เดี๋ยวไปก่อนไหมเดี๋ยวฝนจะตกไหมเนี่ย ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ใครจะเดินเที่ยวสวนทุเรียนเดินไหวไปเดินเที่ยว กิติมึงบอกมึงจะรับไงกิติ รับไม่ได้สองร้อย ไอเจี๊ยบรับไม่ได้ห้าร้อย กิติมาเลยไม่ได้สองร้อยนะ ไอกิติ อ่า อ้าว กิติ เอาไปให้เมียกินเลยไป กลับไปเมียดีใจไม่โดนด่าวันนี้ อ่าเห็นไหม นี่เรียนจนจะขึ้นไปปีนเองอยู่แล้วเนี่ย ไป เดินออกตรงนี้วนกลับนะ จะขึ้นเขาคะขึ้นเขาก็เดินตรงนี้ ใครปีนเขาไหวล่ะคะ
เฮ้ยเงียบ
เงียบกันเลย
เงียบไม่มีเสียงตอบรับ
งั้นเราปีน <laughs> ไม่ยากเลยค่ะมันค่อยๆเดินไล่ค่ะ
แต่มันค่อยๆเดินนะครับไม่ได้ปีน
ไปเดินเดินเดินออกกำลัง
อันนี้ที่เราเห็นเป็นอาณาจักรของแม่นะครับของแม่ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยครับสูงมองเป็นแถวเลยครับ
ถ้าคนไหนรักเมียมากก็บอกให้ถอยอีกนิด <laughs> เอาใครอยากขึ้นข้างบนไหมคะ
ถ้าเป็นลูกชายผมอยู่ก็จะบอกมีทะเลหมอกข้างบน
อ่าข้างบนมีทะเลหมอกมีโอ้ยไอหมอกสวยมากไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดินกลับสวนง่ายๆเป็นไงคะ เห็นแล้วอยากมากันไหมคะ เที่ยวหน้าต้องเป็นสมาชิกนะคะถ้าสมาชิกเจ้เล้งจะให้มายี่สิบคู่เหมือนกันค่ะแต่ขอเป็นสมาชิกร้านเจ้เล้งโดยตรงนะคะก็โดยการสมัครผ่านเข้าไปในข้อความโทรศัพท์เจ้เล้งนะคะอย่าเข้าไปใน Facebook อย่าเข้าไปในไลน์หลายที่เดี๋ยวคนแฮ็กโทรศัพท์คุณนั่นก็เอาในข้อความฉันซึ่งคนอื่นแฮ็กเข้าไม่ได้ค่ะ
เชิญ เอฟ ซี ทางนี้นะครับถ่ายรูปแล้วเห็นภูเขาครับเขาชะเมาครับ
นี่ไงก็เธอก็มาถ่าย
เฮ้
อ้าวบ๊ายบาย
เดี๋ยวจะตัดตอนตั้งแต่ตรงนี้ก่อนนะคะเพราะเมื่อกี้พาไปดูเพราะดูฝนจะตกเจอกันที่ร้านอาหารหรือตลาดเงาะก็ได้นะคะ
อ๋อมาจากนนท์ค่ะ
กรุงเทพ
ตลาดสี่มุมเมืองเนี้ยค่ะ
พอดีแฟนไปซื้อของที่นู่นบ่อยอะครับ
อ๋อดูจากเฟซอะค่ะ
โอ้เจ้เล้งมีชื่อมานานแล้วเป็นลูกค้ามานานแล้ว
สองครั้งซื้อได้สองครั้ง
ยังไม่ได้ซื้อค่ะ
ซื้อไม่ทันเลยซื้อแย่งซื้อไม่ทัน
ซื้อไม่ทันขายดีซื้อไม่ทัน
<laughs> ตั้งใจจะมาซื้อที่สวนนะคะแต่ก็ไม่ได้กิน
ซื้อไปหนึ่งลูกเพราะว่าใจต้องการจะมาซื้อกระดุมเพราะเรายังไม่เคยทานกระดุม
โอ้ใหญ่ค่ะดีมากเลยอากาศก็ดีด้วย
ก็คือก็เลยแบบกว้างขวางอะไรเป็นธรรมชาติดีอะค่ะเพราะคือไม่เคยไปแบบสวนทุเรียนมาก่อนนะคะ
ก็ดีค่ะได้ความรู้ดีนะตอนได้เดินเที่ยวสวนเราก็ได้ถามกับเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลสวนที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องทุเรียนก็ได้ความรู้ดี
ก็ขอบคุณนะคะที่ว่าพามาค่ะพามาชมเที่ยวสวน
ก็ขอขอบคุณเจเล้งมากๆนะคะที่จัดทริปดีๆให้แบบพวก เอฟ ซี แล้วก็แฟนเพจอะไรมาร่วมกิจกรรมทานอาหารก็อร่อยค่ะ
ก็ฝากขอบคุณเจ๊มากเลยค่ะ เพราะเจ๊ทำพาเราไปกินพาเราไปเที่ยวสนุกค่ะแล้วก็อิ่มท้อง
วันนี้นะคะก็ สำเร็จลุล่วงไปหนึ่งทริป ก็สนุกสนานดี น่าจะ FC สนุกสนานกว่าเจ้เล้ง เท่าที่รู้เอ่อทุเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลหมดเลยค่ะ ไม่เหลือเลยนะคะ มีเอ่อลองกองก็เอามาส่วนหนึ่งเอามาแจกลูกน้องที่นี่ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามดูสวัสดีค่ะ ขอให้รวยๆนะคะ